เขาจะได้กินหญ้าก็อย่างนี้นะครับ เรา ล้อมรั้วนะครับ ก็เป็นเล้านะครับ เป็นเล้าที่พักที่นอนเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับ แต่สถานที่ตรงนี้เราล้อมไว้ให้เขากินหญ้านะครับ เนี่ย เขาก็กินหญ้าอย่างนี้ครับเนี่ย ถ้าเขาได้กินแบบนี้เขาจะได้สมบูรณ์นะครับ เลี้ยงไก่ จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราอยู่ในกรง โดยให้แต่อาหารเม็ดนะครับ ไก่ก็ แข็งแรงดีนะครับ แต่ว่า กระดูกจะผุนะครับ จะไม่ เหมือนเราเลี้ยงแบบนี้นะครับ นี่เข้าไปก็หากิน ข้าวกินอะไรตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ไม่ใช่ว่าเราจะ ล้อมเมื่อก่อนผมก็ล้อมอย่างนี้นะครับ ผม คิดแล้วว่ามันไม่มีสถานที่ให้เขากินหญ้านะครับ ให้เขาอยู่ในดินแบบนี้นะครับ หญ้าไม่ได้กิน มันก็ ไก่ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ จะสมบูรณ์ได้เราก็ต้องเน้น อาหารเม็ดนะครับ หัวอาหารให้เขากินนะครับ ถ้างั้น เขาก็ไม่โตนะครับ กินแต่ข้าวเปลือกข้าวสาร เขาโตช้านะครับ โตช้าแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เราต้องให้เขา ได้ออกไปหากินข้างนอกด้วยนะครับ กินหญ้ากินอะไรกินแมลง คุ้ยเขี่ยตามธรรมชาติของเขานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็อัปเดตเจ้านำขบวนนี่นะครับ เจ้านำขบวน นี่นะครับ สีคงไม่เหมือนใครหรอกครับ ผมว่าหายาก สีแบบนี้ นะ จะแก้ปืนกลนะครับ นี่ คู่เจ้านำขบวนนะ คู่เกิดเขา นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่อีกสองตัวนี้ผมเพิ่งเอานำเข้ามานะครับ มาจากเล้าใหญ่นะครับ ก็ไม่ค่อยเข้าฝูงเท่าไหร่ นะครับ นี่สถานที่ก็กว้างขวางนะครับกว้างขวาง นะครับนี่หลังบ้าน ตรงนี้จะห่างไกลสักหน่อยนะครับ อีกหน่อยก็จะ ซ้อมไก่ตรงนี้นะครับ จะซ้อมไก่ตรงนี้นะครับ ตัวไหนดีไม่ดีก็จะเห็นกันตรงนี้นะครับ สนามหญ้าตรงนี้เลย นะครับ ให้มันถึงหน้าแล้งก่อนนะครับ ก็อีก ให้หมดฝนก่อนว่าง่ายๆนะครับ ก็